I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการโซเทล Channel Review นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์คนดังนะครับ ทางทูปของเรานะครับ คือพี่ Boomer ของเรานะครับ ถ้าคนไหนเคยเคยดู Channel พี่ Boomer ก็จะรู้นะครับผม วันนี้ผมจะสัมภาษณ์พี่ Boomer นะครับผมโทรไปเลย ดูสิว่าพี่ Boomer เขาจะรับหรือเปล่านะ ดูสวัสดีครับพี่ Boomer สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับผม
ฮัลโหลครับพี่ Boomer ผมขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ตกใจเลยโอ้ <coughs> โอเคโอเคครับได้ครับได้
อ่า เออคือคำถามแรกนะครับพี่ Boomer ทำ เอ็ม เอ็ม ดี มากี่ปีแล้วครับ
กี่ปีเหรอครับผม
อืม
อันนี้ผมเพิ่งเริ่มมาตั้งแต่สิบสองพฤษภายังไม่ถึงปีด้วยซ้ำครับผม
อ๋อครับอืม
เพราะว่าอืมเพราะว่ามันใช้เวลานานยังไม่ถึงปีครับแต่แต่รู้สึกว่าอ่าเอ็มการในการต่อก่อตั้ง เอ็ม เอ็ม ดี Boomer Thailand จะใกล้จะครบหนึ่งปีแล้วครับผม
อ๋อครับแล้วโปรเจกต์ใหม่พี่ Boomer จะเป็นอะไรครับโปรเจกต์ที่จะ
โปรเจกต์ใหม่อะ
ครับโปรเจกต์ที่จะทำคลิปอะครับ
อืมเริ่มก็น่าจะเป็นในออฟโวคลอยครับผม
อ่า
แต่ต้องเอาให้จบอ่ะ
มีกี่ part ครับในออเวอร์คลอย
ก็จะ กี่มากกว่าสามสามสิบนะคิดว่า
ห้าสิบเหรอครับ
สามสิบก็พอครับ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันจะไม่ต่อเนื่องถ้าถ้าเหมือนกับอนิเมะปกติอะยี่สิบสี่ต่อสิบสองสิบสองหรือสิบสามเนี่ยมันไม่พอแน่เออ
อ๋อครับ
อ่าฮะ
มันจะถามอะไรต่อดีอะ
นี่
อ่าแล้วพี่ Boomer นี่จะทำคลิปสอนอีกไหมครับหรือว่าจะหยุดอยู่แค่นั้น
อ๋อครับ ยังสอนต่อครับผม
อ๋อครับ
เพราะว่าอันนี้เมื่อกี้กำลังแปลงแปลงวิดีโอให้เป็นจะลงจะลง YouTube แล้วครับแต่นี่ยังไม่เสร็จเลยอะ
กำลังอัดอยู่ใช่ไหมครับ
ป่าครับยังอัดเสร็จแล้วครับผมอัดเสร็จแล้ว
กำลังแปลงไฟล์จะลงใช่ไหมครับ
ตอน ใช่ครับ ตอนนี้ตอนที่เจ็ดบวกกับเปิดเปิดอ่านคอมเมนต์ไปด้วยเพื่อจะได้กระจ่างนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อครับ
อ่า
อืม
ถ้าเกิดว่าอาจจะแบบว่า สอนไม่ทั่วถึงก็ต้องขออภัยด้วยนะไม่ใช่
ไม่เป็นไรครับผมก็พอเข้าใจอยู่บ้างผมก็ลองทำดูก็ ก็ผมก็ลองทำดูก็สนุกดีเหมือนกัน
อืมครับ อืม
อืม
อืมตอนไอ้ในออฟโปคลอยตอนที่ห้าเนี่ยกำลังจะสร้างอยู่นะครับผม เพราะเห็นคนถามว่าเมื่อไหร่ตอนที่ห้าจะมาอะไรอย่างเงี้ยครับกำลังใกล้จะทำใกล้จะทำแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้ใกล้จะเสร็จนะ จะทำจะทำอยู่อืม
ช่วงนี้พี่ Boomer ติดสอบใช่ไหมครับถึงไม่ค่อยได้ทำหรือว่ายังไง หรือว่า
ช่วงช่วงก่อนนั่นนะช่วงก่อนอ่าประมาณ ปีสองพันสิบสองครึ่งจะครึ่งสองพันสิบสามน่ะติดสอบครับ
อ๋อ ตอนนี้พี่ Boomer เป็นหมอนเหรอครับถึงไม่ค่อยได้ทำ
ครับ ก็ไม่ ก็นิดนึงครับเป็นเป็นนิดนึงแต่ก็ อาจจะไม่มีเวลาว่างเพราะว่ามีธุระอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับ อืม
เออ แค่นั้นแต่ก็ไหลไหลไปเรื่อยๆก็จะทำค่อยๆทำไปเรื่อย
อ๋อครับ อืม ถามอะไรต่อดีนะ คิดก่อน
ๆนี่กำลังอัดอยู่ใช่ไหมครับหรือว่าแค่สัมภาษณ์เฉย
อัดอยู่ครับ
ๆอัดอยู่เหรอครับผมอ๋อโอเคครับ <laughs> อืม
ก็จะได้ ให้คนรู้จักชื่อพี่ channel พี่ Boomer เยอะไงผมก็เหมือนกับโปรโมท channel พี่ Boomer ไปด้วยการสัมภาษณ์นะครับ
อ๋อครับผมอ๋อขอบคุณครับผมที่ที่ ที่ให้แบบ อ่าที่ช่วยอย่างที่ทำอย่างนี้ให้ครับผมขอบคุณครับ <laughs>
ไม่เป็นไรครับพี่ Boomer มีอะไรอยากจะพูดกับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ไหมครับ
อ่าครับผม อ่าผมจะพูดว่าท่านท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ <laughs> ถือทาง YouTube ก็ตามนะครับผม อ่า เอ็ม เอ็ม ดี ของผมเนี่ยทำ ทำสนุกนะครับผมอาจจะยากนิดนึงแต่คติใจของผมก็คือ ใครๆก็ชอบ เอ็ม เอ็ม ดี ถ้าพยายามอีกนิดนึง นั่นแหละครับถึงจะทำได้แต่ถ้าเกิดว่า เอ็ม เอ็ม นี้ใครใครทำได้แล้วอ่ะ อ่าคนนั้นอ่ะอาจจะทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าผมก็เป็นได้นะครับผม เพราะว่าผมอ่ะเท่าเทียมกันไม่มีเอาเปรียบใครอยู่แล้วอะ อย่างเงี้ยครับผม อืมอาจจะ ตอนนี้ครับอ่าติดตามผลงานของผมเยอะๆ subscribe เยอะๆไลค์เยอะๆไออ่าแล้วก็คอยอีกนิดนึงเพราะว่าการทำ เอ ดี มันนานพอสมควรครับผม โอเคครับไม่มีละแค่นี้
อ่าก็ขอบคุณพี่ Boomer มากครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
อ่าครับผม
ครับครับพร้อมครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ส่วนคนที่อยากติดตามพี่ Boomer นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่channel ของพี่ Boomer ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ฝากกด subscribe พี่ Boomer เขาเยอะๆนะครับ แล้วก็ให้เป็นกำลังใจพี่ Boomer เขาด้วยนะครับผม ก็ถึงพี่ Boomer เขาจะไอ้นี่จะไม่ค่อยได้ทำในโอคาลอยหรือว่า เอ็ม เอ็ม ดี Boomer part ที่เจ็ดนะอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับอย่างที่พี่ Boomer บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็คงจะลาไปก่อนนะครับ ส่วน Skype ของผมนะครับ หรือของพี่ Boomer ครับ เอ่อ ก็ถ้าคนไหนอยากได้ Skype ของพี่ Boomer นะครับ ก็ไปดูใน channel พี่ Boomer ได้นะครับผม ส่วนของผมก็อันนี้จดเอาไว้แล้วกันนะ นั่นค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับ ขอบคุณครับ